เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่จบเกมคู่ระหว่างอาร์เซนอลที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก FA คัพรอบที่ 3 นะครับโดยที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลนั้นก็พ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปโดยการดวลจุดโทษนะครับผม3-5 โดยที่ในเวลานั้นเสมอกันไป1-1นะครับแล้วหลังจากที่จบเกมคู่นี้นะครับก็ได้มีการจับสลาก แบ่งจับสลากก็จับคู่กันนะครับประกบคู่การแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบที่ 4 ทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับโดยที่โอ้โหคู่แรกนะครับผมจับมาก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมโดยที่จะได้เล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นการจับประกบคู่ที่มี story มากๆนะครับเนื่องจากว่ารูเบนอโมริมนั้นก็เข้ามาทำงานแทนที่ของเอริกเทนฮากแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามานั้นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ใช้รุดฟานนิสเตอร์ลอยเป็นกุนซือชั่วคราวนะครับผมแต่หลังจากที่มีการแต่งตั้งรูเบนอโมริมเข้ามาแล้วทางฝั่งของรุดฟานนิสเตอร์ลอยนั้นก็ไปรับงานที่เลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของเขาเองนั้นก็จะได้คุมทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับกลับมายังบ้านเก่าถือว่าเป็น story ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคู่นี้คู่ต่อมานะครับผมเป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเป็นลีดส์หรือว่ามินวอลนะครับที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับจะเจอกับดาเกนัมแอนด์เลดบิดนะครับซึ่งเป็นทีมที่ทีมนอกลีกนะครับผมที่สามารถผ่านเข้ามาได้ซึ่งทีมนี้ดาเกนัมเนี่ยก็สามารถที่จะ ก็สามารถเข้ารอบมาได้นะครับโดยที่จะเจอระหว่าง 2 ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับคู่ต่อมาเป็นไบรตันเจอกับเชลซีถือว่าหนีกันไม่พ้นจริงๆนะครับผมสำหรับทุกคู่นี้นะครับแล้วก็จะได้โคจรมาเจอกันซึ่งคู่นี้นั้นก็จะเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอีกมีกี่ไม่สิบเอไม่ขอไปครับอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอีกด้วยนะครับคู่ต่อมาเป็นเปสตันนอตเอ็นนะครับหรือชาวตันนะครับผมจะพบกับทางด้านของวีคอมนะครับโดยที่เปสตันกับชาวตันนั้นจะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับผมส่วนวีคอมนั้นก็เข้ารอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคู่ต่อมาเอ็กเซเตอร์นะครับผมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าเป็นงานง่ายสำหรับฟอเรสต์เลยก็ว่าได้นะครับคู่ต่อมาเป็นโคเวนทรีนะครับผมพบกับอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้ก็เป็นการโคจรกันมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เมื่อฤดูกาลก่อนนั้นทั้งคู่ก็อยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยกันแต่ตอนนี้อิปสวิชทาวน์ก็ขึ้นมาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับคู่ต่อมาเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อนะครับวูฟแฮมตันก็กำลังที่จะทำผลงานในการหนีตกชั้นส่วนแบล็กเบิร์นโรเวอร์สเนี่ยก็กำลังคั่วนะครับผมในส่วนของการลุ้นเพลย์ออฟอยู่นั่นเองนะครับคู่ต่อมาเป็นแมนฟิลด์ทาวน์หรือทางด้านของวีแกนนะครับขออภัยครับ เป็นแมนฟิลด์ทาวน์นะครับหรือวีแกนจะพบกับฟูแล่มนะครับซึ่งคู่ระหว่างแมนฟิลด์ทาวน์กับวีแกนจะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฟูแล่มก็เข้ารอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบอร์มิงแฮมจะพบกับนิวคาสเซิลถือว่าคู่นี้น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าทั้งคู่นี้ก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับเนื่องจากว่าเบอร์มิงแฮมนั้นก็ตกชั้นไปหลายปีแล้วนั่นเองนะครับส่วนนิวคาสเซิลนั้นก็มาตามนัดนั่นเองนะครับคู่ต่อมาถือว่าเป็นงานง่ายเลยนะครับผมพีมัดนะครับก็เข้ารอบมานะครับเจอกับลิเวอร์พูลพีมัดถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์มากนะครับกับการบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับผมแล้วก็ส แล้วก็จะเปิดบ้านมาเจอกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นการเจอทีมง่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในรอบที่ 3 นั้นก็เจอกับแอคคริงตันนะครับทีมจากลีกทูแต่รอบนี้เจอกับพลีมัธทีมที่อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็จริงแต่เป็นทีมที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่นั่นเองนะครับเอเวอร์ตันจะเจอกับบอร์นมัธถือว่าเป็นคู่ที่เจอกันระหว่างทีมจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่อีกคู่หนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมคู่ต่อมาเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ใหญ่นะครับแล้วน่าจะเป็นคู่ใหญ่ที่สุดในศึก FA คัพรอบที่ 4 ก็ว่าได้นะครับแอสตันวิลล่าเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับแอสตันวิลล่าก็เข้ารอบมาอย่างง่ายๆนะครับส่วนสเปอร์นั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องลุ้นต่อเวลาพิเศษนะครับผมก็ถือว่าเหนื่อยหน่อยที่เจอกับทีมระดับนอกลีกนั่นเองนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะเจอกับเบอร์ลี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่อยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพขออภัยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกันนะครับแต่ก็ขออภัยครับเป็นการเจอกันที่ทั้งคู่น่าจะโคจรเจอกันในอีกในไม่ช้านี้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า เซาท์แฮมป์ตันนั้นก็มีโอกาสตกชั้นนั่นเองนะครับเลตันโอเรียนหรือดาร์บี้เคาน์ตี้จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าซิตี้เจองานง่ายเลยครับเพราะว่าเลตันโอเรียนกับดาร์บี้เคาน์ตี้นั้นก็มีการเลื่อนการแข่งขันไปเมื่อวันเสาร์นะครับดอนคาสเตอร์เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้คริสตัลพาเลซยิ้มหวานเลยครับเจอกับทีมที่ระดับล่างสุดๆนั่นเองนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายสโต๊กซิตี้เจอกับคาร์ดิฟซิตี้เป็นการเจอกันระหว่างที่2ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับและนี่คือผลประกบคู่นะครับในศึกฟุตบอล FA คัพรอบที่4นะครับโดยที่ฟุตบอล FA คัพรอบที่4นะครับจะเตะกันในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์หรือช่วงเสาร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูนใส่สามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ